<laughs> ได้นั่นมาแล้วค่ะหนึ่งอย่าง เอ้าไม่พูดอ่ะ
And I show smile like a sun, so like a sun. And at the end of the day.
อ่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้หนูชมมะนาวไม่ได้หมดค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรไม่รู้
พูดดีๆ
คืออะไรทำอะไร
จะมาทามือเทียน
มือเทียน
มูเทียน
อ่ะ ลุยลุย ทำดิเนี่ย จะให้ลุงทำ ไปหาลุง
อะไรคะ สองนิ้วใช่ไหม
สู้ๆใช่ไหม
ดูไว้นะ ตรงนี้จะเป็นน้ำเย็นนะครับ เดินเข้าไปนิดนึง ตรงนี้จะเป็นน้ำอุ่นนะครับ
มะนาวมีมีฐานเป็นรูปดาวกับรูปเทียน รูปดาวรูปเทียนดาวก็น่ารักนะ
ดูไว้เลยนะ
เอาสีอะไรอะสีรุ้งเหรอลูก
น้ำอุ่นนะต้องแข็งๆไว้เลยสู้ๆห้ามหกนะแข็งๆไว้นะ สู้ๆไว้สู้ๆไว้
สู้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 ไว้สู้สู้ไว้
อย่าขยับ
อ้าวอย่าขยับดิ
มะนาวอย่าขยับอย่าขยับนิ่งๆอ้าว
สู้สู้ไว้เหมือนเดิม
เอาแบบนี้เนี่ยแหละ
ไม่
ไม่เอาไม่เอาเอาสู้สู้
เอาใหม่
มาอ่า
แค่ติดมือเฉยๆเอาใหม่นะ
อ่า หนูไม่ต้องหนูไม่ต้องมา
สู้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 ตลอด
แป๊บเดียวมันก็ติดมือ
ไหวปะเนี่ย <laughs> เอาลงช่อง เอาลงช่องเพื่ออดทน
ฟังฟังลุงเขาให้ความร่วมมือลุงเขาเพราะ
นะ
อดทนอดทนให้จะได้เอาลงช่อง
ว่า มันมันเปลืองนั่นแหละลูกอ่าค้างไว้ค้างไว้เอออ่า
ค้างไว้ค้างไว้ ค้างไว้
เออค้างไว้อ่า
ห้ามขยับนะเดี๋ยวพังนะ
อ่าค้างไว้อ่า ฟังลุงฟังลุงเขาให้ความร่วมมือลุงเขา
ตรงทำสอง
อ่าเดี๋ยวก็ดีแล้วนะอ่า
เออ
อ่า
เอาลงช่องนะ
อ่า
จะได้มีคนมากดไลค์
นิ่งไว้ลูกนิ่งไว้
มาทำกันได้นะที่ตลาดชิคาด้าหัวหิน
หัวหินแล้วเขาจะมาไหมล่ะ ไกลมาก
บอกบอกเพื่อนๆมาทำกันได้นะคะ เป็นไงบ้างคะอาการ
ร้อนมาก
<laughs> สู้ๆค่ะ <laughs> ยังไม่เสร็จ
จานสีอะไรครับเอาสายลุงเลยไหม
เอาสายลุงค่ะ
ลุงเล่าฐานรูปดาวเนาะ
ค่ะรูปดาว อ๋อ เอาแค่โครงไปใช่ไหมคะ
โอเค
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวลุงทำต่อเป็นสีลุงให้นะอ่ะเช็ดมือค่ะลูก เช็ดมือแล้วก็ทิ้งตรงนี้ <laughs> เป็นไงบ้าง
ร้อน
บอกบอกอาการเพื่อนๆก่อน
ร้อนมาก เรากลัว
มะนาวทำรูปอะไรบอกเพื่อนๆมาดูกันด้วย
มะนาวทำเป็นรูปอะไรคะ
ทำรูปที่สองนิ้ว
ชี้ชี้แล้วอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวหาก่อน สองนิ้วมันไม่มีอะไม่มีคนทำเลย มีคนเอาเท้าด้วย มือมะนาวเสร็จแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ